สวัสดีครับ ผมนิธิชัยจิตกุศลรุ่งเรือง บริษัท Tungaloy เอ็น ที เค Cutting Tool Thailand จำกัด ทุกวันนี้นะครับ ค่าดัชนีประสิทธิภาพใน OEE เป็นเรื่องที่สำคัญครับ ทุกโรงงานนะครับ มักจะนึกถึงเรื่องนี้ในส่วนของกลุ่มที่เป็นเครื่องจักรแล้วก็เครื่องมือตัดเฉือน โดยเฉพาะในเรื่องของ High Feed หรืองานกัดอัตราป้อนสูง บริษัท Tungaloy Thailand ก็อยากจะขอแนะนำแล้วก็บอกว่านาทีนี้ต้องยกให้ DoFeedTri DoFeedTri มีดีเช่นไร เชิญชมได้ในคลิปนี้ครับ DoFeedTri ออกแบบมาให้ใช้เม็ดมีดสองด้าน ที่มี สาม คมตัดในแต่ละด้านได้อย่างลงตัว จึงสามารถกัดงานได้ถึง หก คมตัดด้วยกัน เพิ่มความคุ้มค่าของต้นทุนต่อมุมคมตัดได้เป็นอย่างดี และแน่นอนครับว่าดีกว่าเม็ดมีดทั่วไปที่มีเพียงแค่สี่คมตัดได้ถึง หนึ่งจุดห้า เท่า เม็ดมีด DoFeedTri มาในรูปทรงสามเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์พร้อมหน้าสัมผัสที่มากขึ้น ซึ่งช่วยให้ยึดเม็ดมีดได้อย่างปลอดภัย ป้องกันการเคลื่อนที่ของเม็ดมีดระหว่างการตัดเฉือน คมตัดด้านในของเม็ดมีดที่มีความยาวมากขึ้น ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการกัดงานผิวลาดเอียงได้เร็วยิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการเพิ่มองศาการกัดงานแบบลาดเอียงหรือแบบแรมปิ้งได้มากกว่าเม็ดมีดทั่วไป DoFeedTri จึงเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบและเด่นเป็นพิเศษสำหรับการกัดงานผิวลาดเอียง DoFeedTri มีมุมเข้างานที่ลดลงเพียงแค่ สิบสอง องศา จึงช่วยลดปัญหาการสั่นสะท้าน ช่วยปรับปรุงความเสถียรระหว่างการกัดงาน และที่สำคัญยังสามารถประยุกต์ใช้กับด้ามจับที่มีระยะยื่นยาวได้อย่างไม่มีปัญหา ในงานกัดอัตราป้อนสูง คมตัดที่แข็งแรงนี้จึงช่วยให้เม็ดมีดมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น ปัจจุบัน DoFeedTri รองรับเกรดเม็ดมีดแบบ พี วี ดี สอง แบบด้วยกันครับ แบบแรกคือ เอ เอช สามสองสองห้า ซึ่งรองรับในส่วนของเหล็กกล้าที่ต้องการใช้งานได้ยาวนานครับ อีกเกรดหนึ่งก็คือ เอ เอช แปดศูนย์หนึ่งห้า ซึ่งเหมาะกับเหล็กที่ทนความร้อนสูง แล้วก็เหล็กที่เป็นซูเปอร์อลลอยครับ ซึ่งปัจจุบันเส้นผ่าศูนย์กลางที่รองรับคือ สิบหก มิลลิเมตร ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ความลึกในการกัดสูงสุดที่ หนึ่ง มิลลิเมตร ท้ายที่สุดครับ Tungaloy มีให้คุณเลือกมากกว่า ยี่สิบหก แบบในส่วนของเม็ดมีดและก็ด้ามมีด แล้วทุกท่านครับ จะไม่พลาดในส่วนของโปรโมชั่น แล้วก็การสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ เว็บช็อป ดอท ทังกาลอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช